ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวังกับดัก กลลวงมิจฉาชีพ ลวงทำภารกิจหารายได้เสริม ที่แท้กลับหลอกจนหมดตัว อย่าหลงเชื่อ ขบวนการหลอกทำภารกิจออนไลน์ลวงให้โอนเงิน โดยมิจฉาชีพวางแผนหลอกเหยื่ออย่างเป็นระบบ ตั้งแต่สร้างแชทปลอม ดึงเข้ากลุ่มที่มีหน้าม้า จนเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยอ้างว่ากำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ เจ็ด ขั้นตอนหลอกให้ทำภารกิจหลอกโอนเงินมีดังนี้ หนึ่ง ล่อเหยื่อด้วยโฆษณามีการยิงแอดโพสต์ปลอมแล้วทักแชทตรง สอง สร้างฉากลวงในกลุ่มแชทมีหน้าม้าปั้นสถานการณ์ให้ดูน่าเชื่อถือ สาม หลอกให้ทำภารกิจง่ายง่ายดูคลิปกดไลค์รีวิวสินค้า สี่ ปั้นรายได้ปลอมให้เห็นมีเงินรอในระบบแต่ยังถอนออกมาไม่ได้ ห้า บีบให้โอนซ้ำเพื่อปลดล็อกอ้างขั้นตอนผิดต้องโอนเพิ่ม หก ใช้จิตวิทยากลุ่มกดดันหน้าม้าหลอกว่าเคยได้เงินเพื่อให้เหยื่อทำตาม เจ็ด หลอกซ้ำด้วยความกลัวสงสารข่มขู่ทางกฎหมายหรือขอความเห็นใจให้โอนอีก ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือหากมีข้อสงสัยโทรสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง